มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้ทีมงานเฮาลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ทำเลดีทำเลทองครับผมณบ้านยางใหญ่ตำบลยางใหญ่ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับในเนื้อที่ในเนื้อที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ตารางวาติดทางสาธารณประโยชน์ใจกลางชุมชนหมู่บ้านยางใหญ่ครับผม น้ำไฟฟ้าประปาเข้าถึงครับเพื่อนบ้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับใกล้สถานที่ราชการต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนบ้านยางใหญ่ครับผมองค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับผมยางใหญ่ไปรษณีย์สาขายางใหญ่ครับผมที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะครับพี่น้องปองปายเฮามีปักหมุดปักพิกัดนะครับทำเลชัดเจนครับมีเส้นทางปักหมุดเข้าไปสู่พื้นที่อสังหาริมทรัพย์แปลงนี้รูปแปลนสวยงามมากครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในเนื้อที่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวาครับเสิร์ฟตอนพี่น้องป้องปายครับที่ดินแปลงนี้เหมาะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์นะครับซื้อไว้ให้เป็นที่ของเจ้าของล่ะครับผมซื้อไว้ปลูกบ้านปลูกเฮือนเป็นที่อยู่อาศัยครับผมนักลงทุนระยะสั้นระยะยาวซื้อไว้เก็บเก็งกำไรครับราคาดีซื้อไว้ให้ครอบให้ครัวอันเป็นที่รักของเฮาครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ